ข้นกันค่ะเมื่อวานนี้มีการจัดประชุมสัมมนาการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไทยแบบบูรณาการนะคะที่โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะค่ะท่านนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ด้วยนะคะเป็นการประชุมเพื่อจะสร้างความเข้าใจถึงการดำเนินงานและผลการดำเนินงานของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มอบนโยบายการปฏิรูปประเทศและการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติหกด้านระยะเวลา ยี่สิบ ปีให้กับส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานต่างๆรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะคะเมื่อวานนี้มีหน่วยงานส่วนกลางส่วนภูมิภาคเข้าร่วมประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย คน มีการถ่ายทอดสัญญาณผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังส่วนราชการในภูมิภาคด้วยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขึ้นกล่าวในหัวข้อบูรณาการเพื่อนำประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะบางช่วงบางตอนท่านนายกกล่าวขอให้ทุกคนปรบมือให้ตัวเองที่ฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันมาสองปีเต็มๆนะคะไปดูบรรยากาศในช่วงนี้กันค่ะ
ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับไม่มีเสียง ไม่ใช่ ไม่ใช่ทวงไม่ใช่ทวง เอ่อไม่ตอบให้ตัวเองปรบมือ ผมปรบมืออยากให้คนปรบมือให้กับตัวเองอะนะ ที่เราได้ฟันฝ่าอุปสรรคมานานพอสมควรแล้วสองปีเต็มๆเนี่ยนะ วันนี้จะเห็นว่าผมก็เตรียมหลักฐานมาเยอะแยะหมดผมอ่านตาแฉะกลับมาจากรัสเซียเนี่ย ข้อมูลเยอะแยะหมดที่ต้องทำนี่ทำโน่นนะนะแต่สังคมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเราเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเรายังไม่ปรับวิธีการคิดของเราใหม่นะฮะ
ไปตาม
นายกบอกว่าเรื่องของการเมืองช่วงนี้นะครับอยากให้ทุกฝ่ายหนักแน่นอดทนแล้วก็เชื่อมั่นนะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องของการใช้ มาตรา สี่สิบสี่ นะครับนายกบอกว่าการที่จะบอกให้คสช.ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ บอกว่ามันอาจจะเกิดอันตรายมากแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยจะทำให้ชาติเกิดความมั่นคงครับ
บอกด้วยว่าผมสามารถเมตตาผ่อนผันอะไรก็ได้คราวนี้เจอกฎหมายปกติไปต่อสู้กันเองติดคุกกันก่อนทั้งหมดจะให้เลิกมาตรา สี่สิบสี่ ก็เอาไม่รู้หรือว่ามาตรา สี่สิบสี่ มีไว้เพื่ออะไรฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีในประเด็นมาตรา สี่สิบสี่ นะคะ
วันนั้นท่านบอกว่าให้คสชเลิกมาทันที ท่านรู้ไหมอันตรายกับท่านแค่ไหน มาตราสี่เขาทำให้เกิดความมั่นคงและผมสามารถจะเมตตาผ่อนผันอะไรก็ได้ใครได้เจอหมายปกติท่านก็ไปสู้คดีกันตัวเอง นะหนักแน่นอดทนนะครับอย่าไปเชื่อคำบิดเบือนหรืออย่าหมดกำลังใจผมไม่เคยหมดอ่ะยิ่งยิ่งตีผมยิ่ง ยิ่งร้อนอ่ะเครื่องยิ่งร้อน ไม่กลัว เพราะขอให้เรามีจิตใจร่วมกันนะครับนะสองปีได้ทำแทบตายนะผมบอกไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ยเป็นปึกๆเนี่ยเดี๋ยววันวัน สองปีจะเห็นว่ามันทำอะไรมาบ้าง คือพูดไงไม่มีฟังอยู่แล้วเจ้าว่า เงินอยู่ไหน เท่านั้นเอง เพราะคนบิดเบือน การทำนูนมันเป็นเพียงแค่หลักประกันเท่านั้นเองว่า ประเทศไทยจะต้องจะต้องอะไร มีหลักการที่สากลยอมรับแต่ระหว่างนั้นมันก็จะมีกลไกในการทำเพราะว่าที่ผ่านมามันเป็นอะไร ถ้าท่านทำดีเหรอไม่มีใครไปยุ่งกับท่านอ่ะแล้วพอผมจะเอาอำนาจตรงไหนผมจะไปสั่งไอ้สวสองร้อยสิบคนทำอะไรฮะ คือคิดไม่ดีอ่ะนะ ก็เพียงแต่ว่าเป็นหลักประกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเท่านั้นเองสิ่งที่มันเกิดมามันเกิดขึ้นอีกไม่ได้แล้วล่ะนะนะไม่อยากให้การทำประชามติหรือการเลือกตั้งต่างๆเหล่านี้หรือรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเป็นพิธีกรรมเขาเรียกว่าพิธีกรรม นะเท่านั้นน่ะอ้างความเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ทำให้ประเทศชาติมันมีปัญหานะดีๆเขาก็เยอะดีนักการเมืองพรรคการเมืองดีๆเยอะกว่าไม่มีไม่ดีนะมีไม่กี่คนอะนะ อย่าไปฟังคนนี้พระสื่อก็จะไปขยายความคนเหล่านี้ออกมาพูด วันหลังก็สื่อก็โดนด้วยพรบอะไรต่างหาผมขู่สื่ออีกดูเลย ผมเตือนท่านเพราะกฎหมายมันเขียนไว้
ส่วนประเด็นเรื่องของการทำประชามติเมื่อวานนี้ท่านนายกก็พูดบนเวทีนี้ด้วยนะคะท่านบอกว่าไม่ได้บังคับใครถ้าพร้อมก็ทำมาเพราะไม่ได้หวงอำนาจซึ่งความจริงอำนาจของท่านเนี่ยท่านบอกไม่จำเป็นต้องทำประชามติก็ได้นะสามารถประกาศใช้ได้เลยแต่ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นประชาธิปไตยและไม่อยากให้ประชามติเป็นเพียงพิธีกรรมเพื่ออ้างว่าเป็นประชาธิปไตยค่ะบางช่วงบางตอนพลเอกประยุทธ์พูดว่าขอให้กำลังใจผู้ที่ปฏิบัติงานทุกคนนะคะแล้วตัวท่านก็บอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยบอกว่าไม่ไหวแล้วอายุเจ็ดสิบแล้วจะลาออกตัวท่านท่านบอกว่าท่านก็เลยบอกไปว่าถ้าลาออกก็ตั้งใหม่ได้ทำไมล่ะมาตราสี่สิบสี่ตั้งได้อยู่แล้วแต่ทุกคนก็ต้องรักกันนะคะอย่าคิดว่าเข้ามาเพื่ออะไรเลยส่วนกรณีข่าวจะปรับรัฐมนตรีคนไหนเนี่ยท่านนายกบอกใครเป็นคนปล่อยข่าวปลัดกระทรวงใช่หรือเปล่าทำงานมาด้วยกันก็รู้อยู่ว่าใครเป็นอย่างไรเราร่วมชะตากรรมกันมาตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดจะทิ้งตนไปหรือท่านนายกว่าอย่างนี้นะคะตนไม่ทิ้งท่านท่านก็อย่าทิ้งตนฟังเสียงท่านนายกค่ะ
ครับผมในฐานะที่ วันนี้ผมคงคงเป็นน้องพี่ป้อมอะไรก็แล้วกับพี่ป๊อกอะไรพี่ๆหลายคนเพราะผมหก นะที่เหลือก็น้องผมทั้งนั้นแหละเพราะยังไม่เกษียณใช่ไหม บางคนเกินสิบมากๆเลยแต่ ถ้าท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่านบอกว่าไม่ไหวแล้วเจ็ดสิบแล้วจะลาออก ผมบอกลาออกผมก็ตั้งใหม่ ทำไมมาตราสี่สี่ตั้งได้อยู่แล้ว ใช้กันเองนี่แหละในเมื่อคนอื่นไม่ค่อยเชื่อกันแล้วก็นะแต่เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราเราต้องรักกันนะครับรักกันอย่าคิดว่าเรามาเพื่ออะไรเลยนะท่านรัฐมนตรียุติธรรมตอนนี้ไปกับ
นายกนะครับได้พูดย้ำในประเด็นที่บอกว่ามีอดีตรัฐมนตรีเศรษฐกิจบางท่านออกมาพูดว่าตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำคนจะตายกันหมดแล้วนะครับนายกบอกว่ามันตายตรงไหนเขาไม่ตายกันหรอกเพราะว่าได้มีการปรับตัวอยู่เสมอวันนี้ส่วนใหญ่ข่าวไม่ดีมักจะดังออกไปทั่วโลกทำให้เราเองมักติดกับในเรื่องของภายในเข้าใจว่าส่วนใหญ่สนใจแต่เรื่องของการเมืองนายกบอกว่าขอร้องว่าอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องไม่มีกฎเกณฑ์ไม่ใช่อะไรก็พูดแต่เรื่องของเสรีภาพสิทธิจนลืมคำว่าหน้าที่ครับ
เมื่อวานนี้บางช่วงบางตอนท่านนายกแซวการบินไทยด้วยนะคะฟังเสียงช่วงนี้กันดูค่ะ
วันนี้อาหารก็ดีขึ้นมาหน่อย อร่อยอร่อยเพราะเพราะผมจำเป็นต้องบอกอร่อยละเพราะว่า ผมขึ้นเครื่องบินไม่ค่อยได้นอนอ่ะ ไอ้นี่อร่อยยังครับนี่อร่อยยังครับผมมีหน้าที่ทดสอบ อาหารการบินไทย แต่ทำไมนะเขาตั้งใจจริงๆละผมรู้ละเขาพยายามตั้งใจทุกอย่างอะนะ แล้วผมบอกแล้วแอร์อย่าไปว่าเขาแอร์อายุมากอายุน้อย ผมเห็นได้ชั้นชั้นประหยัดอะแอร์แต่สาวทั้งนั้นเลย พอพวก วี ไอ พี เนี่ยอายุมากหน่อยเขาบอกว่าเนี่ยคุณเคยทำงานคล่องรู้อะไรต่างทั้งหมดก็ไม่เป็นไรคนแก่ไม่เป็นไรแล้ว แก่ก็อยู่กับแก่ด้วยกัน ใช่ไหม ไอ้น่ะเขาต้องเรียกไอ้ยังไงเราก็ขึ้นเขาอยู่แล้วนี่นะแต่เขาก็บริการดีนะ แต่ก่อนเขาเคยเขาเคยสวยมาไม่ใช่เหรอ เหมือนเราแต่ก่อนเขาเคยหนุ่มมันต้องยอมรับสภาพ นะแหม จะไปเลือกได้ไง ก็ให้ทุกคนก็มีรายได้นะครับ